สวัสดีค่ะวันนี้จะไปคีบตุ๊กตาอยู่นู่น
โอเค เดี๋ยวพาน้องวินเทจนะคะ ไปคีบตุ๊กตาร้านนี้เลย ไฟกระพริบอยู่ ปิ๊บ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  นี่วินเทจจะมาคีบตุ๊กตาไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนบ้าง ไอ้ยาเดินเข้าไปเลยครับ ว้าววินเทจอยากได้อะไรอ่ะ วินเทจอยากได้อะไรเยอะมาก
ลา ลาบูบูวีสอง
อันนี้อะไรนะคะ
ลาบูบูวีสอง
โหราคาพันห้าอันเนี้ย อันนี้เจ็ดสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท แล้วก็มีอันนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ก็สี่ร้อย อันนี้หกร้อยห้าสิบ อะไรนะ อ๋อหมุนไข่ อันนี้หมุนไข่เท่าไหร่เหรอคะ
อันนี้จะเป็นโปรในร้านค่ะพี่ถ้าสมมติว่าพี่แลกเหรียญกับตู้แล้วพี่เจอเหรียญสีทองอะค่ะพี่สามารถหมุนวงล้อได้
อ๋อ แล้วมาจับไข่ใช่ไหม อ๋อ
ถ้าหมุนวงล้อได้เป็น art toy ลุ้น art toy ก็จะได้จับไข่ลุ้นอีกทีหนึ่ง
เอาหนึ่งร้อยหกร้อย
อ๋อ ได้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีโปรอยู่นะ
ทำยังไงคะ
ถ้าถ้าพี่แลกทีเดียวสามร้อยบาทจะแถมให้พี่อีกหนึ่งร้อยเป็นสี่ร้อยนะคะ
เอ มาเรามาลุ้นกันเลย ก่อนลุ้นเดี๋ยว ได้ค่ะ วินเทจในขณะที่เรารอพี่เขาอ่ะ เรามาเดินดูกล่องสุ่มดีกว่า
ดูเบบี้
โอ้ไฮเบบี้ก็ม
ถ่ายเบบี้ ของปอี ดูดู ตัวใหญ่
อุ้ยตัวใหญ่มากแล้วเราจะคีบไหวเหรอลูก ดูดิเนี่ย ตัวนี้อะไรเนี่ย
อืมดิอืม ตอนนี้เอนเจนอันนี้กล่องสุ่มอะไรอ่ะคิมอนคิมอนอันนั้นเบาโอ
เนาะซันนี่แองเจิลอันนี้อะไรลาบูบูเหรอ คิมมะ ตัวสีเทานั้นเขาเรียกอะไรนะลูก
เบาโอ
เบาโออ๋อ ว้าว
มีแต่ลาบูบู
นะคะ หยอดธนบัตรเข้าไป เดี๋ยวสิลูก หยอดก่อนลูก เสียบเข้าไปปุ๊บ เอามือมือขยับเข้าไปด้วยลูก
แม่ซื้อให้หน่อยร้อยหนึ่ง ดูได้เหรียญเยอะเลย
ครับ
ทำไมเหรียญมันไม่ลงมา
ยังไม่ตกอ่ะลูก เดี๋ยวรอก่อน ว้าว ทั้งหมด สามร้อยบาท สามสิบเหรียญ เดี๋ยวรออีกลูก เดี๋ยวรออีก เอาตังเข้าไป เดี๋ยวมันจะหลุด
โอ้
นั่นไง เก็บออกมาเลย
หนูชอบเหรียญพวกนี้ น่าจะ คล้าย
จะเหรียญสีทองไหมคะ
<laughs> ก็ให้อีกหนึ่งร้อยเป็นสี่สิบเหรียญ แล้วทำยังไงคะทีนี้
อันนี้มันจะเป็นแบบถ้าเจอเหรียญทองประมาณนี้ค่ะที่ว่าจะเป็นสุ่มตกก็สามารถหมุนได้ค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้ไม่มีใช่ไหมคะ มีไหม
นี่พี่ลองหาดู
อ่า เราลองหาดูว่ามีเหรียญทองไหม
นั่นหาช่วยหนูหน่อย ใช่อย่างนี้ไหมน่ะ
ไม่ไม่มันต้องเป็นสีทอง ถ้าไม่มีเราก็ไม่ได้ น่าจะไม่ได้
ไม่มีก็สามารถคีบเหรียญได้ปกติ
อ๋อ อันนี้ก็คือไปคีบเหรียญแต่ไม่ได้หมุนใช่ไหมคะ วินเทจเราไม่ได้เราไม่ได้หมุน เราจะต้องไปคีบเอาค่ะ
ก็ได้ค่ะ
ไหนเหรียญมันจะเป็นยังไงนะคะ
เหรียญสีทองเหรอคะ มันจะเป็นประมาณนี้
อ๋อ แต่ไม่มีเลย ไม่เป็นไรครับ
อืม คีบขนมดีกว่า
เอาอันนี้ให้พี่เขาดิลูก
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้พี่เขียนชื่อให้หนูนะคะเขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทรนะคะลุ้นลำบูซีโมโมต่อ
ลูก ลูกจะเอาขนมเหรอ
เอา
แล้วลูกไม่คีบเหรอคะ
เอาวางไว้ก่อน
อ่าโอเค เอาวางไว้ก่อน <laughs> ลูกชอบกินขนมเหรอคะ ตู้อื่นไม่ชอบเลย แต่ชอบตู้ขนม
อ๋อ
ไม่ได้เลยเหรอลูก ไม่ต้องรีบหรอกครับ
อ๋อ
อยากได้แต่ขนมเหรอลูก จะคีบกี่ตัวเมื่อกี้หยอดเข้าไปสามเหรียญนะคะ หนึ่ง สอง
เฮ้ย
<laughs> โอ๊ย
เก่งไหม
เก่งมากค่ะ
เอาสองเหรียญเลย
แล้วไปคีบตัวอื่นด้วยลูกจะได้สนุกสนุก
สอง
อ่าอันนี้มา
โอ้ได้ขนมสองเลย จะเก่งไหม อุ้ยได้กินทั้งวันเลย แม่ขอนี่เขาคีบหน่อย แล้ววันนี้ด้วยของ เขาเหรียญหนึ่งเลยเอาผม แม่ในเหรียญอะ
นะ
ขออยู่
ตัวใหญ่มากเลยลูก
จะไปคีบตอนนี้เอ็นเจิล อยากได้ซอนนี่เอ็นเจิล
มันหลายมันหลายเหรียญมากเลยนะคะ
โอ้โหไม่ได้ เอาตัวไหนดีนะอุ้ยของสูงดีกว่า ไม่ว่าเอา เอานี่ นี่เจ้าควันลี่เหรอ ไม่เอาหนูอยากได้ลาบูบูอ่ะ
เฮ้ยตีทำไมมันอ้าไวอ่ะ
โอ้ยอยากได้ลาบูบูแต่เอาไม่ได้ อีกเหรียญหน่อย
ตีทำไมมันหลุดเร็วอ่ะ
สองเหรียญนี้เก็บไว้ เฮ้ยเกือบ
มันกระแทกลูกมันกระแทก ยังไม่ได้สักตัวเลยเหรอ
แม่อยากได้กล่องสุ่มลาบูบู วี สองอ่ะ
แม่ยังคีบไม่ได้เลยอ่ะ
อยากได้ลาบูบู วี สองอ่ะแม่
ไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปซื้อกล่องสุ่มลูก
ไหน
เดี๋ยวคีบก่อนคีบก่อน
อยากได้กล่องสุ่มพวกนั้นอ่ะ
ดีกว่า
ฮะ ง่ายเหรอ ที่ถ่ายบูบี้ดีกว่า
หลุดเลยอ่ะ
พี่ ขออีกเหรียญ
เหรียญอีกใกล้หมดแล้วลูกเอาไปหมดเลย
เอาไปส่ง
ครับเอาไปหมดเลยหนูอยากเล่นอะไร
เอาแม่
อันนี้ก็ได้อันนี้ดูดิลองดูซิ
ได้แน่นอน เอาใส่หมดนี่เลยเนาะ วิ่งเครื่อง
เอ้ยมันสนุกดีนะลูก
แม่ลองไหม
ไม่ไม่ลูกทำดูเลยค่ะ
เล่นไม่เป็นเหรอ
ค่ะ
ได้สองเหรียญ